จะไม่โง่ยึดความคิดนึกอารมณ์อาการรู้นี้เพราะทั้งหมดนี้มันเป็นอนัตตา ร่างกายยังไม่ต้องไปสนใจมาละมันมีขึ้นมาเพราะมีเสียงเนี่ยนะมาพูดมาบอก ทีนี้มาดูไอ้ความคิดนึกอารมณ์อาการรู้เนี่ย อารมณ์เกิดมาจากไหนก็เกิดมาจากไอ้เสียงนี่นะมาบอกว่านั่นเป็นอารมณ์ จริงๆไอ้สิ่งนั้นมันไม่ใช่อารมณ์มันเป็นอาการธรรมชาติที่มันเป็นอาการน่ะนะ มันเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้พูดว่ามันเป็นอะไรมันเป็นอย่างนั้น ขณะที่อารมณ์ดีมันก็เป็นอย่างนั้น ขณะที่อารมณ์ไม่ดีมันก็เป็นอย่างนั้น มันจะนึกนู่นนึกนี่มันก็เป็นอย่างนั้น มันจะรู้ทันรู้ไม่ทันอะไรมันก็เป็นอย่างนั้น ขออย่างเดียวอย่าเอาความคิดนี้ไปคิดไปให้ค่ามัน แค่นั้นแหละ อย่าไปสงสัยอย่าไปให้ค่าอะไร เพราะทั้งหมดนี้มันเกิดมาจากไอ้ความคิดปรุงแต่งไอ้จิตตาสังขารไอ้ความคิดปรุงแต่งที่มันมีความหมายเนี่ย ไอ้เสียงเนี่ยมันมีความหมายอยู่ในเนื้อเสียงเนี่ย ถ้าเราเห็นอาการอะไรบางอย่าง เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ย จบแล้วไม่มีภาษาพูดไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันมันเป็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละ เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะอย่าไปเรียกมันเป็นอะไรเลยนั่นแหละดีสุด คือพวกเราฟังให้เข้าใจ เมื่อพวกเราตั้งสัจจะเด็ดเดี่ยวว่าจะไม่เกิดตามที่พระอาจารย์พาตั้งสัจจะนะจะไม่เกิดจะไม่โง่ยึดอาการปรุงแต่งเหล่านี้เลย จะไม่โง่ยึดความคิด เนี่ยมันคิดอยู่เนี่ยจะไม่โง่ยึดมันเลยมันคิดอะไรช่างมันจะไม่โง่ยึดมันเด็ดขาด จะไม่โง่ยึดมโนภาพนี้เด็ดขาดเลยมันจะนึกอะไรช่างมันเถอะจะเห็นมัน มีหน้าที่แค่รู้มันเห็นมันเห็นไปแล้วก็แล้วไปรู้ทันรู้ไม่ทันช่างมันทั้งสิ้น มันรู้ทันก็รู้ว่ารู้ทันแล้วไงอ่ะได้อะไรมันรู้ไม่ทันก็รู้ว่ารู้ไม่ทันแล้วไงอ่ะได้อะไร มันคิดก็แล้วไงอ่ะมันได้อะไรมันเสียอะไรอ่ะ มันนึกแล้วไงมันได้อะไรมันเสียอะไร มันมีอารมณ์สุขมีอารมณ์ทุกข์อารมณ์เฉยแล้วไงอ่ะ มันมีใครไปได้ไปเสียอะไรกับมันอ่ะ มันปรากฏแล้วไม่ใช่หรือมันสลายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ก็นี่ไงจะเอาอะไรกับธรรมชาติเหล่านี้ล่ะ เนี่ยให้รู้แบบเนี้ยให้เข้าใจแบบเนี้ย ให้เข้าใจให้ได้นะพวกให้เข้าใจให้ได้นะ เสียงที่พูดอยู่ตอนนี้เห็นไหมเนี่ยมันแบะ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 อยู่เนี่ย มันก็เป็นของมันอยู่อย่างเนี้ย จะเอาอะไรกับไอ้เสียงเนี่ย ตอนเนี้ยจิตพวกเรากำลังได้ยินเสียงพระอาจารย์อยู่กำลังรับรู้อยู่ตอนเนี้ยเห็นไหมจะเอาอะไรกับมันมันก็รู้ของมันอยู่อย่างเนี้ย เราอยู่ไหนดูสิ มันไม่มีเรามันไม่มีใครมันไม่ได้มีอะไร นี่แหละความเป็นอนัตตา ธรรมะเนี่ยมันแสดงความเป็นอนัตตาอยู่ตลอดเวลาเลย นี่แหละเรียกว่าเห็นธรรมในธรรมเห็นความเป็นอนัตตาในสภาวะปรุงแต่ง